ทุกกิจกรรมนะคะ ทางอำเภอก็จะรายงานไปที่ศูนย์อำนวยการใหญ่ ศูนย์แล้งที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยเราเนี่ยแหละนะคะปี 63 เนี่ยรู้สึกว่าแล้งมาก ซึ่งจังหวัดชัยภูมิเองก็ พี่น้องประชาชนก็จะไม่แล้งก็จะไม่จน เพราะเป้าหมายสุดท้ายของโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งตรงนี้ หลักใหญ่ใจความเลยพี่น้องประชาชนเราในแรกก็คือตั้งแต่ 28 กุมภาถึง 28 มีนาตั้งแต่ นะคะ 29 มีนาถึง 29 เมษายนนะคะ
ที่เราจะ วาง ก่อสร้าง โอเคครับรถ4 คันแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจาก
ไอ้สายผมสบายดีไหม
ครับ
พวกเราช่วยกันลากสายไปนะครับ
ไปรษณีย์
พวกไอ้ลูกหลอด
ครับ
ลอกอันเก่าล่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการชัยภูมิท่านรองราชันค่ะ ผู้จัดการบริษัทสินค้าค่ะมาช่วย
ครับท่านการแก้ปัญหาภัยแล้งของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยภาพรวมนี้ดำเนินการ ครับท่านการแก้ปัญหาภัยแล้งของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยภาพรวมนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วยังไงบ้างครับ
ครับท่าน ในเขตพื้นที่ชัยภูมิท่านผู้ว่า ราชการจังหวัด ท่านได้กำหนดเป้าหมายเพิ่มไปจากที่ทางส่วนกลางได้กำหนดครับเรากำหนดเป้าหมายระยะแรกเนี่ย16 อำเภอ 16 ตำบล นะครับระยะแรกซึ่งดำเนินการเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้กำลังเริ่มต้นระดับ2ระยะ2นะครับที่เรายืนอยู่นี้ก็เป็นของ อำเภอซับใหญ่ท้องที่ ตำบลท่ากุซึ่งเป็นหนึ่งในแผนงาน เป็น2ตำบลของซับใหญ่นะครับที่เราดำเนินการ มีกิจกรรมทั้งหมดครบทั้ง8กิจกรรมนะครับตั้งแต่ ตรงนี้เป็นเรื่องของการ ขุดบ่อใหม่นะครับ ซึ่ง ก็จะเห็นภาพว่าผลการดำเนินงานเนี่ยเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายให้ท่านรองแต่ละท่าน ไปติดตามนะครับเร่งรัดการดำเนินงาน เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนจิตอาสาที่จะร่วมกัน พัฒนาท้องที่ทุกคนตระหนักนะครับน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ นะครับน้ำคือชีวิต เมื่อได้มีแหล่งน้ำท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบนโยบายในการพัฒนา สู่ความยั่งยืนนะครับให้เป็นแหล่งอาหาร ให้เป็นแหล่งของการช่วยเหลือตัวเองได้ตามหลักเศรษฐกิจ พอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ
ให้อาหารตอนเช้าให้ตอนวันมันไม่มาอยากมาเนาะ
เรามีชุดที่เป็นพลาสติกที่ใส่เดินลงไปได้ไม่เปียกเลยนะ
เลยครับ
ถ้าไม้แย่ล้อกับไปเอาข้าวเดียวก็เอาถังลงเอาไอ้ก็ว่า
ค่ะสำหรับ องค์ความรู้นะคะที่ได้รับจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อความยั่งยืนเนี่ยก็มีด้วยกันอยู่ 8 กิจกรรมหลักนะคะก็กิจกรรมแรกก็เป็นเรื่องของการขุดลอกนะคะกิจกรรมที่ 2 ก็เป็นเรื่องของขุดหลุมในบ่อ กิจกรรมที่ 3 ก็เป็นการขุดเชื่อมคลอง กิจกรรมที่ 4 ก็คือแหล่งน้ำในครัวเรือน กิจกรรมที่5เนี่ยแจกจ่ายน้ำกิจกรรมที่ 6 คือสร้างแท้งน้ำยักษ์นะกิจกรรมที่ 7 ก็คือในเรื่องของ เจาบ่อบาดาลนะคะแล้วก็กิจกรรม ที่ 8 ในเรื่องของ โคกหนองนาโมเดลอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง 8 กิจกรรมเนี้ยก็จะนำไปสู่ความยั่งยืนนะคะสามารถ ถ้าดำเนินการเสร็จเนี่ยก็จะสามารถแก้แล้งแก้จนได้